ใช้ชุดไหน อัจฉราพร เผยแผน วอลเลย์บอลหญิงไทย ลุยสองศึกใหญ่ ซีวีลีก ชิงแชมป์โลก ใช้ชุดไหน อัจฉราพร เผยแผน วอลเลย์บอลหญิงไทย ลุยสองศึกใหญ่ ซีวีลีก ชิงแชมป์โลก วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียวอัจฉราพร คงยศกัปตัน ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เผยแผนล่าสุด หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วีเดอ สองพันยี่สิบห้า ทั้งสามสนามเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกาถึงบ้านเกิดแล้ววอลเลย์บอลหญิงไทยเพิ่งรอดตกชั้นในศึกวีเนสองพันยี่สิบห้า หลังทำผลงาน สิบสอง นัดชนะ หนึ่ง แพ้ สิบเอ็ด มี หก คะแนน รั้งอันดับ สิบเจ็ด เหนือเกาหลีใต้อันดับสุดท้ายที่มี ห้า แต้ม ยังได้ไปต่อในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบหก ปีหน้า หลังจากนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยจะให้นักกีฬาพักผ่อนเป็นเวลา ห้า วันก่อนกลับเข้าแคมป์อีกครั้งในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เพื่อเตรียมตัวฝึกซ้อมสำหรับ สอง รายการใหญ่ต่อไป โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงไทย สอง รายการที่กำลังจะมาถึงเริ่มจากซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า ทั้งสองสนาม หนึ่งถึงสิบ สิงหาคม และวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ยี่สิบสอง สิงหาคม เจ็ด กันยายน กัปตันเพียวอัจฉราพรคงยศเผยเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวผู้เล่นที่จะใช้งานในซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า และวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกว่า ซีวีลีกก็อาจจะต้องคละผู้เล่นบ้างค่ะ เพราะเป้าหมายสำคัญของเราคือชิงแชมป์โลกค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีคละนักกีฬากันบ้าง อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจค่ะ ก็ต้องให้เป็นหน้าที่โค้ชที่เขาจะจัดสรรผู้เล่นกันอีกทีค่ะ